ลิเกมา แล้วหลังจากนี้พรเมธีพรพระเจ้าเสือกรกฎนาวา สาวสวยขอทำไปครับสุภาพรเพชรพรชัย มัชชานุกับเพชรชนะครับ
ขอบคุณปีหวานหวาน จากปีพาดคู่บุญคุณปิยนุช นำทีมรายการหนึ่งจากบ้านวังกิกอำเภอโพบาททับช้าง จังหวัดพิจิตร วันนี้กลับมาบรรเลงทั้งวันแล้วก็พรุ่งนี้หนึ่งวัน เพราะทีมงานปีพาดอาจารย์หนึ่งอยู่กับเราตั้งแต่วันพุธพฤหัสนะครับพี่น้องที่เราแข่งขันเรือเจ็ดวิพายกลางคืน แต่ร่องน้ำแดงพรวิพัฒน์เพชรนาถเรือเล็กหรือว่าเรือ30วิพายในสายบี ร่องน้ำน้ำเงินเทพวรุธยาพิทักษ์ออกมา
เอาละเว้ยพรเมธีบอกว่าขอสู้พระเจ้าเสือจะขนาดไหนเจอกับใครไม่เจอเจอพรเมธีวัฒรอพอพระเจ้าเสือสิงห์ต่างคนต่างต่างคนต่างหมดขอภัยพาพิธิวาเหลือคนละลำขอโทษทีพรพิพัฒน์เพชรนาถเหลือเจอกับเรือเพชรอรุณยาบีกับมาบีกับมาข้ามคู่กันแล้วเว้ย
โอ้สิว่าเที่ยวนี้เทพวรุธยามาในร่องน้ำน้ำมันครับคู่นี้จะต้องจับฉลากเป็นที่1ใน2ที่1ที่2ในสายหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำแดงพรวิพัฒน์เพชรชนะอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนเทพวรุธยาพายมาในร่องน้ำน้ำมันดูสิว่าเที่ยวนี้เรือนี้เทพวรุธยาวรุธยาวรุธยาทำท่าจะหนีพรพิพัฒน์จะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันดูสิว่าลงน้ำแดงเอาละเว้ยน้ำแตกน้ำแตกเป็นฟองปล่อยฟองรอใต้สะพานมาขอแล้วขอแล้วนั่นคือร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเทพวรุณทยาหนีมา
ดูสิว่าจะหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นเอานะเว้ยว่าแล้วยางแตกนี่ก็คือทีมงานของพรวิพัฒน์ครับแม่ไม่สามารถไล่มีทันครับก็ปล่อยให้เทพวรุณยาร่องน้ำน้ำเงิน เข้าเส้นชัยไป
ครับกรรมการตัดสินเรือที่ชนะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับ เทพวรุณทยาบริชนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับอีกหนึ่งคู่เรือ30พิพาย
ต่อไปพรเมธีกับพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนำเอาเลยครับ
หลังจากนั้นครับกรกฎนาวากับสุภาพรเพชรพรชัยครับเชิญครับ
แล้วก็
มัชชานุกับเพชรชนะเพชรพรชัย
คู่แถมนะพี่ท็อป
ชนทิชาธิดาตะเคียนทองกับไกรทองครับหลังจากนั้นเดี๋ยวรออาจารย์พิเชษฐ์ อาจจะมี4เที่ยว เอามีดิ ถ้า2เจอ3อะ
ใช่ใช่
รออาจารย์พิเชษฐ์ครับ
ถือว่ากำลังเหมาะเจาะครับเวลาตอนนี้ประมาณ 15 นาฬิกาครับหรือว่าบ่าย 3กับอีก 9 นาที ครับก็ อย่าลืมอุดหนุนพ่อค้าแม่ขาย ในงานบริเวณวัดครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็อย่าลืมไปช่วยทำบุญกับหลวงพ่อครับตักไข่ชาละวันครับควายออกวันนี้นะจ๊ะควายออกวันนี้นะจ๊ะพี่น้อง อย่าลืมนะ
ใครจะได้ควายไป
ถ้าไม่ตักโดนควายเดือดร้อนพระวัดหลวงพ่อแน่นะต้องหาหญ้าเลี้ยงควาย ครับก็ยังไงครับให้เรือ30 ฝีพายครับเที่ยว ที่3ครับ ครับก็ ขอบคุณครับทีมเรือไกรทองเนาะเดี๋ยวสักนิดนึงก็ขยับลงลำเรือครับ แล้วก็ส่วนชนทิชาธิดาตะเคียนทองครับทีมงานโค้ชประทีปอู่ช่างต้อมเซอร์วิส สนับสนุนมาครับ
สัดส่วน
อันนี้ขออนุญาตอ่านเฉยๆนะพี่ท็อป
ใช่ครับ
หน้าที่2วงเล็บ3ของกติกาสนามแชมป์ชนแชมป์นะครับ เรือคู่ชิงชนะเลิศ ทุกประเภทหากมีการพายไม่สมศักดิ์ศรีหรือมีการสมยอมหรือกระทำการใดๆที่ไม่สมเกียรติและเหมาะสมกับคู่ชิงชนะเลิศจะไม่ได้รับรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลทุกประเภทและไม่มีการอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้น อ่านให้ฟังเฉยๆครับหน้าที่2วงเล็บ3นะครับ
เอาคู่นี้มาดูเรือครับพรเมธีกับพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนางครับ หลังจากนั้นกรกฎนาวากับสุภาพรเพชรพรชัย มัจฉานุลงไปเลยลูกกับเพชรนาถเพชรพรชัยหนูลงเรือลูก
ทำลงเลยครับ
ต้องกราบประทานอภัยและก็กราบนมัสการครับพระเดชพระคุณหลวงพี่ไม่รู้เนาะว่ามาอย่างไรแล้วถ้าวันนี้เดินทางกลับขอให้กลับโดยสวัสดิภาพพรุ่งนี้มาก็รัตนานิมนต์ฉันเพลฝั่งวัดท่าบัวทองนะครับ
ครับ
นมัสการครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ หลวงพี่มหาก๊อฟ
อ๋อ ส่วนพรพิพัฒน์กับเทพวรุณยาเนี่ยนะครับ คู่นี้น่าจะ เมื่อเช้า ใครเนี่ยน่าจะเป็นจับฉลาก 1-2 ในสายที่ครับเนี่ย พรพิพัฒน์กับเทพวรุณยาน่าจะจับเป็น 1-2 ในสายครับ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าใช่ก็เดี๋ยวสักครู่เนาะ
ส่งตัวแทนมาเลยก็ได้
ส่งตัวแทนมาครับสำหรับพรพิพัฒน์กับเทพวรุณยาครับมาจับเป็นฉลากที่1ที่2ในสายครับ
คู่นี้ดูกันครับพี่น้อง
เมื่อกี้บรรยายผิดขออภัยแต่ตอนนี้ไม่ผิดแล้วครับพรเมธี
ครับ
กับพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนาง หลวงพ่อหน่องครับวัดทรอเจอกับหลวงพ่อนาครับวัดไผ่ตะโพใต้
ดูซิว่าให้การสนับสนุนมาโดยสจ.โป้ยสจ.สมคิด คงประสบครับหรือว่าตลาดร่วมเจริญสะพานขาวแล้วก็ ไผ่ตะโพโพไซงาม
สะโคด้วย
ครับพร้อมด้วยคุณวันรบผักสดครับหรือว่าผักสดที่ค้าขายอยู่ในตลาดร่วมเจริญไผ่ตะโพครับวันรบผักสดส่วนพรเมธีพี่ท็อปสักนิดหนึ่ง
ตอนนี้เทพวรุณยามาแล้วเดี๋ยวรอ ตอนนี้จับฉลาก 1-2 ให้สายนะพี่โรจน์เนาะจับ 1-2
ออกมาแล้ว
รู้กันอยู่ครับว่าอะไรเป็นอะไรก็จะบรรยายรุนแรงเกินไปก็ไม่ใช่เพราะว่าพรเมธีนั้นรู้ว่าเป็นรองมาแขกมาเยือนครับมาเจอพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนางก็ต้องพายกันแบบขยายข้อยืดเส้นกันมาเพราะว่าเรือมันต่างชั้นฝีพายต่างเกรดกันครับแต่ตัวเรือก็ไม่ได้หนีกันมากมายนะมองตามสายตาก็พายกันมาแบบไม่ให้น่าเกลียดร่องน้ำแดงฝั่งโน้นเรือที่พรเมธีฝั่งนี้นะครับตัวเต็งตัวตึงตัวตึงในพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนางหนีแบบสบายแล้วก็สบาย
อย่างนี้ต้องบอกผู้ชมผู้เชียร์ที่อยู่ริมตลิ่งฝั่งทิศอาฝั่งสนามไม่ว่าจะเป็นฝั่งศาลพระเจ้าเสือและฝั่งวัดท่าบัวทองวัดของพระครูศรีรัตนวิเชียรด็อกเตอร์หรือว่าหลวงพ่อพระมหายอดเพชรครับก็หมดหน้าที่ทั้งคู่ก็พวกนี้ครับรู้แล้วครับว่าคะแนนใครเป็นยังไงสำหรับพรพระเจ้าเสือสิงห์กำนังและพรเมธีครับวันนี้พรพระเจ้าเสือ โดยทีมงานไอ้หมาบ้าสิงห์กำนังจ่าบาสพรเมธีพี่จรัญหรือว่าพี่ลันนรกขอทีมงานก็ปล่อยให้เรือพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนังหนีเข้า เส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัย กรรมการไม่รอดีครับ ยกธงให้ร่องน้ำน้ำเงินครับในนามพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนางเป็นเรือชนะ พรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนางเป็นเรือชนะ
ก็หมด
ก็สรุปว่าพรพระเจ้าเสือสิงห์ลำนางนั้นก็จะขึ้นเป็นที่หนึ่งของสายดีครับ
ครับก็หมดหน้าที่ของเรือทั้งสองลำครับก็พักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใส่กันต่อเนาะ
ต่อไปจะเป็นเรือยาวจิ๋วไม่เกิน12ฝีพายครับอายุไม่เกิน18 ปี
กรกฎนาวากับสุภาพรเพชรพรชัย มัจฉานุเพชรนาถและไอ้คู่สำคัญเนี่ยครับ ชนทิชาตะเคียนทองกับไกรทองนี่ครับไปไหนไม่ได้เลยครับ เมื่อเช้าแบ่งกันคนละเที่ยว แต่เที่ยวนี้ครับ
ครับก็ขึ้นไปเลยครับสุภาพรครับเพชรพรชัยครับ
ก็เที่ยวต่อไปครับ เรืองแสงแต่ขอประทานไปนะครับเรือในประเภท12ฝีพายนะครับ อ๋อต้องรอผลคู่นี้ก่อนพี่วิโรจน์ เดี๋ยวหมดผลคู่นี้ก่อนเรายังไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวรอให้หมดคู่นี้ก่อน เกือบไปแล้ว
หวยคำนาซี
ตอนนี้กรกฎนาวากับ สาวสวยขอประทานไปครับสุภาพรเพชรพรชัยขึ้นไปเลยครับ ตามด้วยมัชชานุกับเพชรนาถ
กล้องจับต้นทุนหน่อยครับ
ยังไม่มี สุภาพรทั้งไปเดี๋ยวรอกรกฎนาวา เอาอย่างนี้ครับสุภาพรไม่ต้องขึ้นไปครับ สุภาพรไม่ต้องขึ้นไปครับกรกฎเขาขอเป็นที่3ในสายเลยครับทวนครับ เพราะว่าชนะแล้วไม่มีผลครับ เอางั้นไปเป็นคู่เพชรนาถเลยครับ เป็นเพชรนาถ กับ มัจฉานุ หลังจากนั้นชนทิชาธิดาตะเคียนทอง
ต้นทุนเรียกมัชชานุกับเพชรนาถเข้าเลยครับ
ครับเรือค่อยขึ้นไปครับ วันนี้ สักครู่ครับ หมดภารกิจครับทีมงานสิงห์ลำนางครับสิงห์ขนองนาแห่งบ้านลำนาง
พรุ่งนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ครับในรอบต่อไปสำหรับ
ครับ แล้วก็ฝาก
ทีมเรือทุกลำที่เข้าเล่นไปสู่ประเภทต่อไป
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับก็มาให้กำลังใจทีมเรือรักลำไหนชอบทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้นครับพรุ่งนี้ก็มาให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นพรพระเจ้าเสือรวมไปถึงแม่โขงเอกนาวาชลวันสิงห์ลีโอ
ครับ
3นะครับ แล้วก็
หลายๆทีมนะลูกพี่
เทพวรุณทยานะ
ครับก็หมดหน้าที่แล้วพี่รันครับวันนี้พักผ่อนลูกพี่กลับไปก่อนลูกก่อนเมียได้ ทีมงานพี่รันนรกบ้านเราขอบคุณครับ ถ้า เอ้ย
เอาเฮลเฮล
พี่มาพบแม่คุณและแม่งามตนิดพี่อยากสะกิดเข้าไปใกล้ๆ ไม่มีใครเล่นกูเลยแม่ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยไอ้น้องเอิร์ธมันหลับไปแล้วอ่ะ
แต่มันแกล้งหลับเดี๋ยวจะเอามือไปแนบข้างหูรัตนากรนะ
ถ้าอยู่ดีก็อยู่เปล่าๆนะ
นี่อยู่เฉยๆครับจะหลับแล้วครับกินไก่ย่างถนอมไป ข้าวเหนียวทำพิษเลย ก็ขึ้นไปกับสายน้ำครับ ก็จะเหลือหน้าก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับก็จะเหลือเรืออีก ประมาณ2 3 4 เที่ยวมั้งครับจะเป็นไปได้ครับไกลทองครับลงเรือพ่อไกล ไกลทองสออัธรสนาวา จะมาพาย แย่งกันเป็นที่สองในสายครับสำหรับชนทิชาธิดาตะเคียนทอง
อ้าวประกาศนะครับฝีพายเรือลำใดลืมขนเรือไว้นะครับ
ตรงไหนอะ
อยู่แถวเรือตรงไหนเป็นไม่อู่หรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ติดแถวร้านตีนสะพานนะครับฝั่งศาลครับฝั่งนู้นน่ะ
แหมมึงรักเรือมากเนาะถึงก็ลืมโขนเลย
ใครลืมขนเรือไว้ครับเนี่ย นะครับไปดูด้วย เหมือนเรือ ชาละวันว่ะ น่าจะใช่ชาละวันมั้ง
นาชาชลวันเรือนายกบุญมี
เฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่ครับอันนี้มันส้มๆ เอา ลองไปดูนะครับใครลืมขนเรือครับ
ราดหน้า
เอา
เฮ้ยกบร้องแต่วันเลยเว้ยฝนยังไม่ตกเลย
อร่อยอร่อยอร่อยราดหน้า เป็นคนเผลอเลย โอมาเถนาก็ไล่แม่มา
เออ
โอมาเถนา
เฮ้เฮ้
ก็ไล่แม่มาเร็วๆอย่าช้าเสียเวลาลำไรเรือจะแข่งแล้วแข่งแล้วไม่โกหกไม่โกหกไม่โกหกให้รีบมาไวๆหาเสื้อหาศาสตร์หากระดาษหนังสือพิมพ์มานั่งปูนั่งยิ้มกันอยู่ใกล้ๆปูเสือดูให้ดีๆหน่อยมดแดงมดตะน้อยจะต่อยเอาได้ พูดถึงงานนี้นึกถึงงานนั้น พูดถึงงานนี้นึกถึงงานนั้น คนดูที่นั่นน่าสงสารจับใจ ปูเสือดูก็ไม่ดูให้ดีมดแดงเลยกัดติด
ติดอะไร ติดอะไรวะ
หู จนเบื่อมใหญ่ จนบวมใหญ่
หายใจทั่วท้องหน่อย
จนบวมใหญ่ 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 จนบวมใหญ่
กูว่าลืมเนื้อแล้ว
นะ
ลืมเนื้อไปแล้ว
ดูว่าพี่จะต่อไหม มดแดงกัดนะเอื้อมมือไปบี้ได้มดอัปรีกัด หู ของกูได้
แล้ว
ขยับเสือลุกขึ้นเปลี่ยนที่ด่าไว้มดอัปปีกัด <laughs> หูของกูได้ เรือเริ่มกลับบ้านลาหลัง เธอเดินขาทางหุ่มขาไม่ได
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
ตาผัวถาม บ้านอยู่อันนั้นตาผัวนั่งเฝ้าบ้านอยู่ถามแม่อีหนูเองเป็นอะไร
เออ เป็นไงอ่ะ
เมียบอกมดแดงนะพี่มันลุมกัด
อะไรวะ
หู
เออ
ของหนูได้
นั่นน่ะสิ
ผัวบอกขอดูหน่อยน้องจะทายามอง ตรงนั้นให้
เออทาให้หน่อย
เมียบอกอุ้ยไม่ต้องอุ้ยไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ถ้าทายามองประเดี๋ยวก็พองละบะไล
โอ
ม้ดแดงกัดยังโวยวายเสียงแซด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มดแดงกัดยังโวยวายเสียงแซดถ้ามดตะหน่อยต่อย
เฮ้ยต่อยอะไรวะ
ต่อยเลยอ่ะต่อเนี่ย
ต่อยอะไร
ต่อยที่ต่อเนี่ย
แต่เอ แต่เอ้ย
มดแดงกัดยังโวยวายเสียงแซด
เฮ้ย
มดแดงกัดยังโวยวายเสียงแซดถ้ามดตะหน่อยต่อย
แต่เอแต่
ต่อย
ไอ้หาเอ้ย
ไอ้ปีมันตอดอะไรวะ
เออ
หูไม่ชัดอีกทีนี้มดแดงกัดยังโวยวายเสียงแซดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มดแดงกัดยังโวยวายเสียงแซดถ้ามดตะหน่อยต่อย
เฮ้ยเฮ้ย
แต่
เฮ้ย
เออ
ต่อย ต่อย
อ๋อ
ต่อยมันเลยนะ ไอ้หน้ามืดตอดอยู่ได้แต๊ดแต๊ด
เออ อาเทพวิทยาแล้ว
มาแล้วมาแล้วทีมงานเทพพรุณยา
เชิญครับเลยครับ อ๋อ
มาแล้วพรพิพัฒน์สอบตบัวหลวงมาแล้ว
มาแล้วเทพวิทยาเนี่ยวิทยาเนี่ย
มาเล่นกันเองมาเล่นกันเองมันยังขำกันเองไงเจ้าดับอ่ะ
อ่ะเลยครับพอดีตารางเรืออาจารย์ส่งมาให้แล้วฝ่ายเทคนิคส่งมาให้แล้วนะครับ
หลวงพ่อชอบเพลงเมื่อกี้
วัด น้องเอิร์ธแต่ขอแป๊บเดียว นะครับถ้าตามตารางเนี่ยโอ้ก็ต้องรอคู่นี้เว้ยเอาคู่นี้ก่อนขอโทษน้องเอิร์ธโทษที
เข้า เทียบทุแล้ว
มัจฉานุ เจอเพชรชนาท เอาละครับท่านผู้ชมครับเครื่องเสียงมันดีจริงๆฮะ
ร่องน้ำแดงเรือดีมัจฉานุ99 สิทธิ์ข้าวก้นบาทพระครูศรีรัตนวิเชียรด็อกเตอร์
ถ้าเที่ยวนี้ชนะไม่ต้องเดินตามตูดหลวงพ่อบิณฑบาต7 วัน ถ้าแพ้ เดินตามตลอดชีวิต
ดูสิว่าทีมงานมัจฉานุมีนามสกุลว่ามหาหิง
โอ้โห
ไอทีมงานเท้าไฟเนี่ย
ไอ้พวกนี้มา
ผมจำได้ทุกตัวเลยหลวงพ่อลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย
หาหิงกินตายพวกนี้
มันตั้งเรือยังเมาเลยทีมงานหลวงพ่อ
จะพายกับเพชรชนะเพชรพรชัยครับ
ตั้งเรือไม่ตรงวันนี้แหมผิดพลาดทีมงาน อ่ะปีหน้าว่ากันใหม่แต่ปีนี้สุดยอดแล้วครับทีมงานหนุ่มน้องมัจฉานุ
เดี๋ยวปีหน้าพ่อจะไปทอนอายุว่ะ ขาย18อยู่18ขายไป100ไหมแม่มุกไอ้ประมาณสัก30,000จะร้อยตึงไม่น่าผมเนี่ย
อย่างนี้เอาไป10 กระสอบกว่าจะตึงอ่ะ
แหม สัญญกรรมไม่กล้ารับงานอ่ะ เหี่ยวเหลือเกินชีวิต แม่ต้องกราบขอบคุณนะแฟนมันนั่งหน้านั่งบ้านเราเนี่ยมันเย็นนะยิ่งเย็นก็ยิ่งมีความสุขพวกนี้มันตั้งแต่คู่แรกคู่สุดท้ายอ่ะ
บรรยากาศ ใช่ วันนี้มันเป็นธรรมดาเรือรอบชิงแต่อย่าเพิ่งหนีนะให้กำลังใจเรือเที่ยวแถมพอบอกเรือเที่ยวแถมเนี่ยมันนักละ
ต่างคนก็ต่างหนีตายไง
ใครไม่อยากแพ้พ่อแม่พี่น้อง
นิ่งแล้วจะออกแล้ว
แม่ยังครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
แม่งจะพายเอาโบสถ์หลวงพ่อสีบัวทองหรือไง
ไม่ได้
เพราะว่าเด็กชุดมัจฉาโนมาขวัญ
ครับ
มันจะเก่งในช่วงเย็นๆเพราะมาซ้อมตั้งแต่6 โมงถึง6 โมงครึ่ง
โอ้
ออกมา
การปล่อยหมาผายหมาโด่งเด้งโด่งเด้งโด่งเด้งเรือหลวงพ่อพระครูศรีรัตนวิเชียรด็อกเตอร์ปริญญา7ใบผายเป๋เลยมึงยังเมาไม่เลิกหรือไงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือที่เป็นธรรมดามันฉานุไม่เป๋ไม่เป๋แต่เพชรนาเป๋ก่อนเป๋ก่อนไอ้ตัวเล็กเรือหลวงพ่อหนีเลยเว้ย
โอ้สิว่าจะหนีได้ไม่ได้ตอนนี้กำลังติดครับขอบคุณแป๊บทีขอบคุณแป๊บทีจากท่านรองสงกรานต์ท่านรองสงกรานต์เอาแล้วไอ้หนูมึงสลับไปพายไปคนละทีสี่ทีพอทีสองทีสามทีสี่ทีเรือดีล่องน้ำแดงเรือดีล่องน้ำแดงได้เปรียบอยู่ในขอทานแพ้กับล่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบอยู่ในขณะนี้เรือดีเพชรนาถเพชรพรชัยหนีมาแบบสบายสบาย
ถ้าพายแบบนี้พระครูศรีรัตนวิเชียรบอกเลยถ้าเที่ยวนี้ขึ้นมาจะให้ลูกหมาคนละตัวเห่าไปเลี้ยงเพราะมึงพายกันดีเสือเกินทีมงานมัจฉาโนลูกศิษย์พระครูศรีรัตนวิเชียรเมื่อคืนไปเต้นไปอีกแล้วโอ้โหไม่ไหว
พอไอ้หนูประคองเรือประคองเรือ
ไม่ไหว ประคองเรือประคองเรือ
วิ่งน้ำประคองเรือลูกประคองเรือ ประคองเรือ
มันฉลาดมากไอ้ทีมเรือทีมเนี้ย
ทำไมยังอ่อน
พอรู้ว่ามันตามไม่ทันมันแกล้งเอาน้ำเข้าเรือ
5 ถูก
แล้วมันก็บอกว่าถ้าเกิดไม่น้ำไม่เข้าเรือนะแม่งเป็นเหตุเป็นเหตุ
เอาค่อยๆประคองมาบิ๊กค่อยๆประคองมา
ก็ สรุปแล้วครับ สรุปแล้ว สุภาพรแสงศิลปะจะเป็นที่หนึ่งในสาย A ครับ ส่วนเพชรนาถก็จะเป็นที่หนึ่งในสาย B ครับ และเรือคู่ 2B จะเจอ 3A ก็ได้แก่เรือแสงกระพายกับกรกฎนาวา
ครับ
คู่นี้ใครชนะพรุ่งนี้จะไปตัดเชือก นะครับจะไปตัดเชือกกับ ยุพาพรเพชรพรชัย และคู่ระหว่างสาวสวยยุพาพรกับมัจฉานุ สาวสวยยุพาพรกับมัจฉานุ ถ้าคู่นี้ใครชนะพรุ่งนี้จะไปตัดเชือกกับเพชรชนาธพร้อมแล้วลงเรือครับ ลงเรือเลยครับชนหลังจากชนทิชาตะเคียนทองกับไก่ทองพายแล้วเรืองแสงล่องน้ำแดงกรกฎนาวาล่องน้ำน้ำเงินสาวสวยยุพาพรแดงมัจฉานุน้ำเงิน หลังจากนั้นใช่ครับพาย2ใน3เที่ยว ใครชนะขึ้นไปเล่น4ลำบนครับส่วนผู้แพ้ก็จะชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับยังมีรางวัลให้ถือว่าได้ถ้วยทุกลำในประเภทก2นะครับ เชิญครับลงเรือเลยครับ คู่ต่อไปก็คือสทออสครับชนทิชาธิดาตะเคียนทองร่องน้ำแดง ไก่ทองน้ำเงินเรืองแสงแดง กรกฎนาวาน้ำเงินสาวสวยยุพาพรแดงมัจฉานุน้ำเงินหลังจากนั้นก็กลับสลากกับสายน้ำครับคู่ระหว่างเรืองแสงกับกรกฎแล้วก็มัจฉานุกับสาวสวยยุพาพรครับ แค่นั้นเอง นะครับ เอาใครจะเป็นที่หนึ่งในสาย
เอาคู่นี้ถ้ายังไม่กลับนะจับมือกันไว้แน่นๆเอากันแน่ชนทิชาธิดาตะเคียนทองกับไกรทองเนี่ย ไอ้เจ้าโชคลูกโชคผมมาเชียร์ตรงนี้หรือเปล่าเมื่อกี้มันถุยวิ
ผลการจับฉลากสอบต.บัวหลวงจับได้ มีแต่คนเยาะเย้ยและสมน้ำหน้าอบต.บัวหลวงในนามพรพิพัฒน์จับได้ลงน้ำขอทางครับจับได้เป็นที่
ที่
2ในสายครับเทวรุทยาเป็นที่1ในสายทำไมมีแต่คนหัวเราะผมเห็นแล้วผมกะแล้วนั่นหลวงต้องได้ที่2เพราะมีแต่คนหัวเราะกันทั้งนั้นเลย <laughs> ครับก็เป็นนั้นว่าเทวรุทยาเป็นที่1ในสายครับพรพิพัฒน์เป็นที่2ในสาย เนี่ยพรพิพัฒน์เจอใครในพวกเนี้ย โอ้โหของดีเขาให้วรุณทยาก็จะเจอกับ ฮะ เทวรุทยานะ
โอ้โห
เดี๋ยว 1A A B A A C อ๋อเจอพรเมธี ความเจ้าเสือเจอ
เต็มข้อ มันแต่เช้า
สู้กันครับแต่เช้าเลยพรุ่งนี้
มาสอบตมานั่งรายการนะครับกินน้ำเย็นๆกันครับ
แม่ทีแล้วก่อนแล้ว
สอบตบัวหลวง
แล้วเรือที่อื่นเขาใช้ยกนะครับเรืออบตหลวงอบตบัวหลวงใช้ลากขึ้นนะครับ ลาก ใช้ได้เรายกอย่างนั้น
รู้ว่า หมดแล้วเรือ
คนอื่นเขาใช้ยกอบตบัวหลวงลาก เอาเรือ12ลงเรือเนาะอยู่18ครับเรืองแสงกับกรกฎนาวา เรืองแสงกับกรกฎนาวาลงเรือครับ สาวสวยยุพาพรกับมัจฉานุลงเรือครับ เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ครับก็ ให้เรือ12พิพายครับ ค่อยๆขยับขึ้นไปครับ
พ่อนั่งอยู่นึกว่าคนไม่เยอะคนลุ้น
เป็นไง
พอยืนมองเฮ้ย เยอะเหมือนกันมาไต่สะพานมาน่ะ
อ๋อ
ขนาดวันแรกคัดเลือกนะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้เลย
เดี๋ยวเขา พวกนี้แน่นน่ะใครมาช้ายืนน่ะ
เพอเผลอว่ายน้ำดูเลยวัดเราอะคนเยอะจัด
เนี่ยเมื่อกี้พ่อเดินเนี่ย ใช้ได้หลวงพ่อยอดเพชรจัดงานใช้ได้อะ
ยังไม่รวมใต้สะพานไปทางบ้านลุงสมไม่หยุดอีกนะพ่อ
โอ้
ดูริมตลิ่งเยอะเลย
แต่ที่แน่ๆไอเรือลำโน้นต้องวนพระเจ้าเสือแน่มันวิ่งรอบศาล ไม่รู้เรืออะไรละ มันวิ่งรอบศาล มันบนพระเจ้าเสือแน่ไอ้พวกนี้เรืออะไรวะเนี่ย
อ๋อเทพมนุษยา
เทวนุทยา อ๋อมึงบนให้ได้ที่หนึ่งในสาย
เอ้า เดี๋ยวเฮ้ยครับ
วิ่งรอบศาลพระเจ้าเสือนี่แหละใช้ได้
ครับ ครับคนบ้าคนบ้า บ้าไปแล้วต้องบอกไม่ค่อยดีแล้วบ้าไปแล้วเรา
ประสาทเสีย คิดมากเครียดไปแล้วพาเครียด อ้าว <laughs> ไอ้นนท์มันใช้ได้ไว้คนละกี่รอบวะน่ะ จับได้ที่หนึ่งในสายวิ่งวนรอบศาลพระเจ้าเสือไว้ ถ้าใครอยากได้แชมป์ลองดูนะ
ผมวิ่งมาแล้วปีที่แล้วอ่ะ80 กว่ารอบ
ว่าไอ้หาใช้ได้ใช้ได้ กล้องซูมไปหน่อยได้เห็นไหมนะกล้องอ่ะ
เขาบอกว่า อะไรจะมาศักดิ์สิทธิ์เท่าสมเด็จพระเจ้าเสือ ใครคิดไม่ดี
ครับ
คิดไม่ดีเนี่ย สมเด็จพระเจ้าเสือจะลงโทษโดยไม่รู้ตัว
ไม่ต้องกลัวครับ
เพราะว่าดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
พ่อไม่กล้าแล้วไม่เอาเรื่องพวกนี้
และเป็นกีฬาที่ทรงโปรดมาก
ครับ
ผมบอกเลยคนโพประทับช้างเนี่ยคุยเรื่องอะไรคุยได้
ครับ
ถ้าเขาบอกสาบานหลวงพ่อเคลือบสิโอ้กระโดดหนีเลย
โอ้โห ไม่เอา
สาบานพระเจ้าเสือสิ
ไม่เอา
โอ้ไม่เอา
ตายอย่างเดียวครับ
ก่อนที่ผมจะลงสมัครสมาชิกสภาเทศบาลครับผมมาปฏิญาณตนที่นี่ อันนี้เรื่องจริงครับ
เป็นไงล่ะพ่อก็
ถ้าผมได้รับตำแหน่งผมจะช่วยสังคมครับและผมก็ช่วยสังคมจริงๆครับ
กะไก่ชนสอเทียนชัยหมดซุ้มแล้วเอามาทอดพระเนตรให้พระเจ้าเสือดู
เอามาตีให้ทอดพระเนตร
เอามาตี เอามาตีเอามาตี
เอามาชนให้ทอดพระเนตรสวัสดีคุณกู
ครับ
วันนั้นก็ไปเจอที่พิษณุโลก
ครับ
ไอ้ห่าพอ
แล้วคุณอาร์ตพอได้ไหมโอ้ย
แม่มุกพอเย็นเขาหิวเฮ้ย เอาไว้นอกเอากลับมาก็หิว
เอ้า อะไรนะแม่เดี๋ยวก็เลิกแล้วเดี๋ยวกินข้าวบ้านกันแน่ เอิร์ธห่วงงานนี้พี่เอิร์ธไปไม่ได้ เอิร์ธห่วงงานนี้เอิร์ธห่วงงานนี้
ผมรำคาญผมไม่อยากไป
ครับ
น่าจะหลายรอบว่ะ
มันรอบเล็กๆรอบเหนื่อยนะเนี่ย
โอ้โห ร้ายมากบนสมเด็จพระเจ้าเสือ
ไม่รู้ซะแล้ว พี่อาทิตย์ตีกล้องแล้วบันทึกภาพได้ไหม
มันถึงไหมน่ะกล้องถึงไหม
พี่อาทิตย์ถึงไหมอีกล้องตัวนี้ซี
กล้องมันถึงฝั่งโน้นไหม
อีกล้องตัวนี้ซีนักพากย์อยู่นะพี่
เดี๋ยวผมจะบน
กล้องมันถึงไหมน่ะตรงนู้นน่ะ